เรามารู้จักการเลี้ยงกระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปกัน คุณกำลังสนใจน้องกระต่ายสุดน่ารักอยู่ใช่ไหม งั้นเรามาทำความรู้จักน้องกระต่ายเพิ่มขึ้นกันเถอะ คุณรู้จักน้องกระต่ายหรือเปล่า แล้วคุณรู้จักน้องกระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปหรือเปล่า น้องกระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปมีลักษณะที่โดดเด่น น่ารัก หูตก หน้าสั้น และตัวเล็ก น้องจึงเป็นกระต่ายสายพันธุ์แคระที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย แล้วก่อนที่เราจะเลี้ยงน้องกระต่าย ต้องรู้อะไรบ้างล่ะ การเลือกซื้อน้องกระต่ายเบื้องต้น เลือกซื้อน้องกระต่ายที่หย่านมแม่แล้วสำคัญที่สุด ถ้าหากน้องกระต่ายยังไม่หย่านมแม่ จะมีปัญหาทางระบบย่อยอาหาร ภูมิคุ้มกันต่ำ และป่วยง่าย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าน้องกระต่ายหย่านมแม่แล้ว น้องกระต่ายที่ยังไม่หย่านมแม่ จะมีขนาดเล็กกว่าฝ่ามือ หูบิน แล้วดวงตาของน้องก็จะลืมโตไม่เต็มที่เหมือนกับตาของเด็กอ่อน